จะได้
ตรงไหนวะ
ไฮเวย์แม่งวิ่งยิงอีกแล้ว
ท่อตายในบีตัวหนึ่ง
กันนะ
เฮ้ยท่ออีกตัวหนึ่ง ท่อตายในบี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 ตัวเดียวเดี๋ยวกูไฟ default มันแฟดมันแฟดมันอยู่ default
สองกันสอง
ใน bomb ลึกฝั่งซ้ายเจอแล้ว
ต้องให้กลไปช่วย
ทีตายใน bomb อีกตัวหนึ่ง
เอออันนี้คือตัว
ใน bomb ตาย
สวย ไอ้มึงไม่โคตรล็อก
So far So dia ni kita pakai. Oh my god, you are hungry, yellow. You are hungry.
มันดักไปขนาดนั้นบอม
มันไม่ใช่ว่ากันไม่ได้
เดี๋ยวไปเข้าบีหมดเลย
เยี่ย construction ตัวนึง
ยันวางแน่เลย
เอาเรื่อง
อ้าว
M4 drop วะ
ไกลไกลไกล
อ้าว แล้วทำไมอยู่ดีชนะ
1 ครับ 4ไอพี่
อ้าว
M4 drop ตัวลึกป่ะวะใช่ปะ
เออ
ไม่ใช่
รออะไร4-0ไปกลาง
กลับไปเลย
ระวังบีครับระวังบีครับทีมงานครับ นั่นแหละครับ นั่นแหละครับไม่เคยทำเหี้ยอะไรที่เป็นประโยชน์ทำไมมึงไม่ถอยกัน
โลตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งลบ53ตัวหนึ่ง41ตัวหนึ่งลบ7ตัวหนึ่ง
โอ้โห what the fuck
พี่บอสพี่เทคนายใช่ป่ะเมื่อกี้
นายเคทุกอย่าง
ไอเฟลพูดเลย ตายตัวนึง หน้าแซดมันตัวนึง ควันให้ควันไปแล้ว ระวัง sandbag นะ ไป sandbag แล้ว
ไฮเวย์ไฮเวย์
sandbag เคลียร์เดี๋ยวแฟนไฮเวย์ให้ไปจอดเลยสีเขียวแฟนนะแฟนไฮเวย์แฟนไฮเวย์แฟนไฮเวย์ฟันเลย
โอ้โหไฮเวย์ ไฮเวย์เจ็บ
ตกไปแรงไกล
ไม่รู้แฟน
ตาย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 ไปเจอเนเจอเน รถขาวมารถขาวมา ตายรถขาวตาย ไฮเวย์ตัวหนึ่ง เนี่ยไปไฮเวย์นะ มอง A main ให้อยู่ดู A main ให้อยู่ ถ้าเจอครบสองบอกนะ
ไฮเวย์รถขาว
โอเคโอเค ตาย
เอ็ดวะ เอ็ดวะเฮ้ยเอาเรื่อง
เป็นเอดเหรอ
เออ
ตายตัวแล้วโหลด ตายตาย ตาย บีเคลียร์แล้ว
เฮ้ยเชื่อมเชื่อม
ตายละ
ดูมันสแปมน่ากลัววะ
หลังดัน
ระวังบีลองบีลองบีลอง
เฉย
ตายแล้วเชี่ยทีมเราแม่งแฮกว่ะ
เฮ้ยแซดเข้าไปตัวแซดเข้าไปตัว
เวอร์แล้ว
อุ้ย แซดเข้าไป ตัวนะ
ดูไฮเวย์
เสียงเช็คเกอร์มาตัวหนึ่ง
ยัดยิงเลย
พับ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 
47 47 47 47เออ
เวทมี
อุ้ย
ไหนสีเขียวเลือดแม่งน้อยยังเอาปืนอีก
เฮ้ยยูดับ
วันไอวี
เฮ้ยหลังเราหลังเราหลังเราบนบ้านบนบ้าน
วันบีไฮ ยังไม่ได้ยิง
One B F.
Mid is clear, mid is clear.
Two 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 B two B.
One more B.
One more, one more inside.
Side, side.
Wow.